สวัสดีครับ บ่าวอุบลนั่งถ่าเติมมันอยู่เนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอุบลสิมาแนะแนววิธีหลักการการใช้รถจั่งใดให้ประหยัดน้ำมันพี่น้อง เพราะว่ารูปแบบบริษัทแม่นบ่ ถ้าเจ้าใช้น้ำมันหลายนี่ เจ้าโดนตรวจสอบเด้ ก็คือเปรียบเทียบเนาะ มีรถอยู่สองคันพี่น้อง เจ้าคันหนึ่ง อีกคันหนึ่ง มีสองคันเนาะ คันหนึ่งเฮ็ดงานหลาย เต็มที่เด้ บ่ขี้บ่เยี่ยว บ่ลงไปสูบยา บ่ลงจากรถ บ่จอดเลยนะพี่น้อง เจ้าเฮ็ดเต็มนี่ชั่วโมงเจ้า 8 อยู่ แต่น้ำมันเจ้านี่กินหลายเด้ บัดนี้เปรียบเทียบอีกคันหนึ่ง เฮ็ดไป ขี้ไป ลงไปเยี่ยว สูบยา จอดมาเล็งแนว จั่งซี้นะ เจ้าว่าคันใดเปลือง คันที่เฮ็ดบ่หยุดแม่นบ่เปลือง เปลืองเด้ บัดนี้เจ้าโดนตรวจสอบ เพราะฉะนั้นเจ้าต้องเฮ็ดงานแบบเฮ็ดไปหยุดไป จั่งซั้นบริษัทเขามักแบบนั้น จำไว้พี่น้อง